วันนี้แม็กซ์สดจากสวนนะครับจะพาทุกคนลุยสวนโกโก้ครับไปชิมผลโกโก้สดๆดูซิว่ามันจะเหมือนและแตกต่างจากโกโก้และช็อกโกแลตที่เราทานกันอยู่ทุกวันนี้หรือไม่ครับไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
วันนี้แม็กสดจากสวนน่านนะพาแม่ฮะมาลุยสวนโกโก้นี่มาดูใกล้ๆตากล้องมาเลยซูมเข้าไปซูมเข้าไปดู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 ที่ลูกดูที่ลูก โอ้โห ใหญ่มากฮะมันไม่ได้มีแค่สีเดียวนะทุกคนนี่ พี่แล้วอันนี้คือสีทำไมมันเป็นสีพาสเทลสวยงามขนาดนี้
มันเป็นความหลากหลายทางพันธุกรรมของเขาค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราลองตัดกันเลยเนาะทุกคนชึบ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 เฮ้ยพี่อันนี้ตัดได้ใช่ไหมเนี่ย
ได้
ตัดให้ขาดเลยเลยชับชับชับนะ
ตัดเลยชัด
อ่า อุ้ยโอ
อืม
้ คือผ่าออกมาแล้วมันจะเป็นโกโก้เลยหรือเปล่าเออ
ก่อนจะไปดูเนื้อด้านในนะครับมาทำความรู้จักต้นโกโก้ในประเทศไทยกันก่อนครับโกโก้นะครับถือเป็นพืชเศรษฐกิจมาแรงอีกชนิดหนึ่งที่มีแหล่งกำเนิดมาจากอเมริกากลางครับประเทศไทยนำเข้าต้นโกโก้นะตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก มานานมามากๆแล้วครับแต่คนสมัยก่อนเนี่ยเขายังไม่รู้วิธีการแปรรูปตัวโกโก้เนาะเลยไม่เป็นที่นิยมในการปลูกนั่นเองครับต้นโกโก้ถือเป็นพืชเขตร้อนครับดังนั้นสามารถปลูกได้ทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทยและปลูกเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ปีก็สามารถออกผลผลิตมาให้เราได้กินได้ทำเป็นโกโก้หรือช็อกโกแลตกันแล้วครับอพอทำความรู้จักโกโก้กันคร่าวๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูเนื้อด้านในกันดีกว่าครับ
อืม
อ๋อมันกรอบ
ข้างในมันต้องเป็นแบบโกโก้หรือเปล่าแม่ ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันลุ้นลุ้นลุ้น โอ้เหมือนกระท้อน เหมือนเม็ดกระท้อนโอ้สวย
อุ้ย มันฟูมาก
มันจะเม็ดน้อยกว่าเนอะ
ผิดพลาดนะมันไม่เหมือนโกโก้
อืม
น่ากินไหม
น่ากิน อยากชิมอ่ะ อืมอร่อยอร่อยขออีกเม็ดนึง
เอาให้กินเม็ดเดียว
ไม่เป็นไร มาชิมเยอะ
กลืนไปยังเนี่ย
ค่ะลองลองกัดดูข้างในเม็ดค่ะ จะเป็นสีม่วงอะค่ะ สีม่วงนั่นแหละค่ะที่เราไปทำช็อกโกแลตกันค่ะ
อืม อืม
ๆนี่ไงข้างในเม็ด
เฮ้ย
ใช
นี่ไง
่
อ๋อ
นี่ไงข้างในเม็ด
โอ้มันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ อันนี้คือไม่ได้มีฟันอะไรหลุดออกมาใช่ไหม
มันไม่
ไม่ใช่ฟันแม่ใช่ไหม
มายังแม่ฟันแม่รับรองแน่นเปี้ย
เอามาเดี๋ยวแม็กลองบ้างนี่เปลือกเขาทานได้ไหมครับ
เปลือกของเขาไปทำปุ๋ยได้อย่างเดียวเลยค่ะ
อ๋อทานไม่ได้เนาะ ชึบนะฮะลองดู
มันมันมันขมขม
อืมเหมือนเม็ดมะขามอ่อนนี่เนาะ
เมื่อเหมือนแมนแมนแมนเหมือนเม็ดมะขามอ่อนเลย
ขอขออยากลองตรงนี้ด้วย
มันมันขมขมเหมือนเม็ดมะขามอ่อน
อืม อืมตัวตัวเยื่อมันหวานหวานนะตัวเยื่อมันหวานหวาน
เคยกินเม็ดมะขามอ่อนไหม
อืม เฮ้ยอร่อยนะเฮ้ยอร่อยเลย
นี่ไง
ตรงตรงตรงเยื่อมันอะอร่อย แต่ตรงนี้มันเหมือนมะขามเหรออ่ะไหนเรากัด
อืมกินเข้าไปเม็ดมันมันมัน
อ่ะเดี๋ยวแม่กัดให้ดูเดี๋ยวแม่กัดให้ดู
ตรงเยื่อเยื่อมันมันดิ
อ๋อ มันไม่แข็งครับทุกคนคือเราคิดเราคิดมาตลอดว่าเม็ดมันจะแข็งแต่จริงๆอ๋อนี่ไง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  นี่เห็นไหมครับ นี่มันจะเป็นมีเปลือกหุ้มอยู่อีกทีหนึ่งอันนี้คือที่เอาไปทำโกโก้นะครับ เม็ดมันเนาะอย่างนี้เม็ดมันสามารถเอาไปเพาะได้ไหมครับ
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นต้องเป็นกิ่งตอนเท่านั้น
มันจะมี ต้องทำกรรมวิธีอีกอีกอย่างหนึ่งถึงจะขึ้นค่ะ
อืม
ทำไมไม่ขมอ่ะ
ชิม
ขมที่แม่กินยังขมกินเข้าไปลึกๆข้างในใน
อ๋ออ๋อเริ่มขมแล้วเริ่มขมแล้วเออเริ่มขมแล้วอืมอืมนึกว่าตอนนี้ลิ้นไม่รับรสอะไรแล้ว
ไก่ไก่เลยขยับไก่เลย
ดูพี่ พี่เขาขยับแล้ว
หลังจากที่เขาเก็บเกี่ยวผลโกโก้สดนะครับเขาจะนำไปหมักทิ้งไว้ก่อนจะนำมาตากแห้งแบบนี้ครับ
เงียบแบบ
เมื่อได้เมล็ดโกโก้ที่ตากแห้งไปที่เรียบร้อยนะครับจริงๆแล้วด้านในเนี่ยสามารถทานได้เลยนะครับแต่เขาจะนำไปผ่านการคั่วเพื่อให้เกิดกลิ่นหอมอีกหนึ่งครั้งครับนี่คือหน้าตาของโกโก้ที่กระเทาะเปลือกออกแล้วนะครับจะนำไปปั่นในเครื่องนะครับจนเกิดกลายเป็นซอสโกโก้ที่มีความเข้มข้นแบบนี้ครับนี่คือโกโก้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยตัวโกโก้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยังคงมีความขมอมเปรี้ยวอยู่นะครับยังไม่มีความหวานใดๆทั้งสิ้นเลยนะทุกคนครับแต่ตรงนี้แหละประโยชน์เยอะมากๆครับเขามีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากๆครับและนอกจากนั้นนะครับการทานโกโก้ยังช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและโรคเบาหวานได้ด้วยครับบำรุงสมองและทำให้อารมณ์ดีที่สำคัญครับช่วยเร่งระบบเผาผลาญครับเมื่อได้ซอสโกโก้แล้วนะครับเขาจะนำมาใส่เป็นแม่พิมพ์แบบนี้ครับแล้วก็เขย่าไล่ฟองอากาศครับ
ค่ะค่ะ
แล้วเราสามารถนะครับตกแต่งด้วยผลไม้นะครับหรือเป็นพวกอัลมอนด์หรือเมล็ดถั่วต่างๆนะครับเพื่อให้เกิดความสวยงามหลังจากนั้นเขาจะนำไปแช่เย็นครับ
นี่แม่พอก่อนใจเย็นๆมันล้นหมดแล้วเนี่ยแม่มันเขาให้แต่งแค่แบบโอ้โหเอาพอดีอันนี้มีแรงบันดาลใจจากอะไรไหนลองพูดสิ
ครับ อยากกิน อยากชิม
<laughs> งั้นซื้ออันนี้แยกดีกว่านะ
โกโก้แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากเซตตัวแล้วมาใส่ packaging ขายราคาค่อนข้างสูงเลยนะทุกคนดูสิห้าร้อยกว่าบาทแน่นะครับและนอกจากนั้นนะครับสามารถนำมาแปรรูปเป็นขนมนะครับเอาไปชุบกับช็อกโกแลตหรือว่าจะทำเป็นเค้กเมนูต่างๆได้เยอะแยะมากมายเลยครับโกโก้หรือว่าช็อกโกแลตนะครับเรากินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเนาะแต่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับว่าจริงๆแล้วมันทำมาจากเมล็ดของผลไม้ ก็ไม่ง่ายเลยทีเดียวนะครับ กว่าจะมาเป็นโกโก้หรือว่าช็อกโกแลตได้ ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมโกโก้และช็อกโกแลตค่อนข้างมีราคาที่สูงมากๆ ถ้าชอบคลิปนี้ของแม่กับแม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับ อยากให้เราสองคนไปชิมไปหาผลไม้อะไรแปลกๆมา กินให้ทุกคนดูมารีวิวให้ทุกคนดู อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ
อร่อย